ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวย ปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางนะครับของเลขเชือกปู่นิคมนะครับ เอฟ ซี ครับงวดที่แล้วหลุดนะครับผม ให้มา สองหกศูนย์นะครับผมมันออกเก้าศูนย์เนาะ ไม่ได้กลับหัวนะครับแนวทางเชือกนะครับผมเชือกผูกคอนะครับผมงวดที่แล้วหลุดนะครับหกงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับผมสำหรับเลขเชือกอาจารย์คมนะครับแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับขอมานะครับบอกว่าให้ตามให้หน่อยนะครับผมครับวันนี้ตามให้แล้วนะครับผมสำหรับแนวทางเลขเชือกปู่นิคมนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเชือกผูกคอนั้นก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับส่วนมากจะเข้าสามตัวเยอะนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเนาะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับป่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางกับอาจารย์นิคมเมื่อกี้โทรมานะฮะบอกว่าพร้อมแล้วนะครับผมจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับ อาจารย์ครับ
อ่ารวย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 โชคโชคมันมัน
ครับผม เป็นไงครับอาจารย์ร้อนไหมครับผม
ร้อนใจร้อนกายนี่แหละ
ร้อนใจร้อนกาย งวดที่แล้วให้มาสองหกศูนย์เนาะมันออกเก้าศูนย์เนาะอาจารย์เนาะ
อืม
เลขเชือกผูกคอนะครับผม
อ่า
ครับอาจารย์อยากบอกบุญเหรอครับผมวันนี้
ขอบคุณวันที่สิบสามเขาเทสิบสามเมษายนเนี่ยสามโมงเช้า
ครับ
แต่วันที่กลางคืนเนี่ยจะมีการ อ่า เอาหวยเอาเลขเอาเบอร์
เลข เลขเชือกเหมือนเดิมเหรอครับอาจารย์
เชือกเลยเดี๋ยวทำกลางคืนมี ญาติโยมมานั่งชม มานั่งเอาด้วย
เชือกเชือกเส้นไหนครับเส้นใหม่หรือเส้นเก่าครับผม
โอ้เชือกของยายสังเจอมันเข้าเก้าศูนย์หกตัวเดิมดิ มันเข้าคืนนั้นน่ะมันเข้าคนที่ซื้อก่อนได้อยู่
เอ้า
ออกตัวเก่า
มันเข้าด้วยเหรอครับ
พอมาทำเส้นใหม่มันเลยไปแปรเลยทำคู่กันน่ะ
โอ้
ของแกมันเข้าที่แรกเด้ประมาณที่ทำกลางคืนนั้นก่อนงานนั้นน่ะ ทำประมาณสามสี่ทุ่มเขาก็เขียนไว้คนที่ซื้อถูกอยู่
เอาแล้วก็ไอเชือกเปนั่นแหละครับผมใช่เชือกเปไหมครับ
เส้นเปนั่นก็ทำในหลังแต่มันมันมันเข้าไปเลขหกนะ
อ๋อ
ศูนย์เก้า หกก็เริ่มอ่ะยังไม่สั่งเข้าเลย
ครับ
ทีนี้ก็เลยมาทำผู้วันซ้ายเลยเลยว่า
มันมันก็เลยหลุดนะครับเนาะ
เลยแกปวดเลย
ครับ
ที่ถ้าทำครั้งเดียวปุ๊บเลยพอเลยรู้เลย
ครับผมก็งงกับอาจารย์นี่ว่าทำไมอาจารย์ทำสองรอบบอกว่าเส้นเส้นมันสั้นใช่ไหมครับผม
อืม
ได้มาไม่ครบ
ครั้งเดียวถ้าทำครั้งเดียวปุ๊บไม่เข้าเลยคืนเดียวปุ๊บตัดเดียวเลย ปั๊บเลย
โอ้
คนที่มานั้นก็มีตำรวจมีอะไรก็มาด้วยนะเขามีเขามีหลายคนโยม
ครับ
มาร่วมก็เขา เขาตีเลข ศูนย์เก้าหก ตีเลขศูนย์เก้าศูนย์หก เนี่ยเขาตีเป็นเก้าเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
อ๋อแสดงว่ามีคนถูกอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
นี่
โอ้
ก่อน
ครับแต่ว่าออกกล้องนี่มันมันมันไม่มีศูนย์เก้าเนาะอาจารย์เก้าศูนย์เนาะมีแต่
แม่ใช่ใช่
หกศูนย์เนาะ
ตอนนี้ทำนั้นยังไม่ออกเลย
ไม่ได้กลับหัวให้ครับอาจารย์ครับ
แล้วยังไม่ออกเลยแต่พอซื้อมาบอกเขาว่าศูนย์ สอง
ครับ
มันก็ตีหัวก็บางคนก็กลับสองตัวก็ถูก
อ๋อ ก็คือทำตอนกลางคืนรอบแรกคือเข้าอยู่ใช่ไหมครับ
แต่ว่าถ้า ทำเน้นเนี่ยทำเป็นถ้ามันเน้นเนี่ยชอบเดียวเอาเลย เพราะว่าทางเขาว่ารอบสุดท้ายเนี่ยเขาว่า
อืม
จะบอกห้าครั้งที่ห้าแล้วก็เอาแกนเดียวแหละครั้งที่ห้าเขา สุดท้ายเลย
ครับ
พอติดสงกรานต์ติดสงกรานต์อะไรเชือกท้องกลมยังไม่มาล่ะติดสงกรานต์อยู่
เชือกท้องกลมยังไม่มาเหรอใช่ไหมครับ
ติดสงกรานต์ติดสงกรานต์
โอ้
มันลดกันเยอะอะ
ครับ
สงกรานต์ก็เรื่องนะ
เชือกก็เลยยังมาไม่ถึง
ยัง
อันนี้ก็คือเอาเชือกเส้นเก่าไปก่อนใช่ไหมครับ
เรื่องก่อนไปก่อน
เชือกเส้นนี้ถูกมากี่งวดแล้วครับอาจารย์ครับ
เส้นนี้มันมีสามสี่งวดแล้วนะแต่เราดูไม่ออกนะตั้งแต่ศูนย์หกสามมาเป็นศูนย์เก้าสามมาเป็น
ครับ
ห้าสามเก้า
เชือกเส้นเดียวนี้ใช่ไหมครับ
เก้าสามใช่
โอ
แต่มางวดนี้อีกอ่ะ
้
ถ้าถูกงวดนี้อ่ะตีใช่แต่ว่าแต่ว่าไม่คนถูกมากแต่งวดที่ห้าเนี่ยไม่เอางวดที่ห้า
ครับ
จะบอกว่าห้าครั้ง ห้าครั้งแรกทำให้แกก็จะเผาเลย
อืม ครับ ก็คือวันนี้วันนี้อาจารย์ได้ยิน
แต่เชือกไอ้นี่
ได้ยินว่ามีต่องวดให้เหรอครับผม
ใช่แต่เชือกไอ้นั้นก็ต้องเผาก่อนถ้าไม่บอกก็ต้องเผาเผาเชือกแล้วมาทำเนี่ยที่บอก
อ๋อต้องต้องเผาเชือกก่อนใช่ไหมครับ
เออไอ้ไอ้ไอ้เส้นในแข็งต้องเผาเชือกบอกทำเลยเผาเชือกแล้วก็มาทำเลย
ครับ อืม อาจารย์อาจารย์จะหล่อพระนี่หล่อวันไหนนะครับผม
สามเมษาสามแปดเก้า
โอ้ลมแรง
วันที่สิบสาม
ครับ
อยากบอกคุณว่าใครจะร่วมปูนเนาะ
ครับ
ปูนทรายเป็นเทศนะ
โอ้ต่องวดไหมครับผม
เขาก็หยิบบอกเป็นแนวทางเอาหมายเลขพระไปก่อน
อ๋อมีมีตัวไหนบ้างครับ
อ่าจะร่วมบอกบุญว่าใครจะร่วมออกทรายหินก่อนเนาะ
ครับผม
นำโชคกันไปทรายหินดินทรายอย่างไรคิว ปูนประมาณปูนประมาณ อ่าสิบลูก หรือแปดองค์เลยถึงถ้าจะ
ครับ
ทา
จะหล่อพระ
ก็ หน้าพระเนี่ยมันก็สองสองห้า ความ ความกว้างกันห้า
อะไรนะครับ
ความสูง ความสูงเนี่ยสองห้าศูนย์
ครับ
ความกว้าง หนึ่งห้า ห้า
หน้าตัก อืม อันนี้เป็นเลขฐานเลข อ่า พระพุทธรูปใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่
อันนี้อาจารย์ให้ต่องวดไว้ก่อนนะครับผม
อ่า
ส่วนเลขเชือกนี่จะทำวันที่สิบสาม
หมดก่อน ส่วนสิบสามนี่ ตอนกลางคืนได้โทรสัมภาษณ์เลย
ครับผม
สัมภาษณ์
คือจะทำครั้งเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่จะให้เขาสัมภาษณ์แล้วก็จะให้ผมมาสัมภาษณ์ข้างนอกไปแหละ ไม่ให้มันเป็นดังมีเสียงคนพูด
ครับ อืม
เดี๋ยวสัมภาษณ์เลยบอกเลยครับลองดูเลย
อืม วันที่สิบสามเนาะอาจารย์เนาะ ครับ วันที่สิบสามนะครับผมก็จะทำพิธี ขอเลขเชือกนะครับ เชือกเส้นนี้ก็คือเข้ามาแล้วนี่สี่งวดแล้วนะครับ วันนี้ก็มีแต่เลขฐานพระเลขพระต่องวดไปก่อนเผื่อ เอฟ ซี ชอบใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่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 
ครับ จะได้ ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยววันที่สิบสามนะครับ อาจารย์บอกว่าจะทำพิธีนะครับผม เอฟซีอยากร่วมบุญก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้เนาะ
เอาบอก บอกสายบุญหน่อยบอกสายบุญหน่อย
ครับ
อาจจะมีโชคเปิดองค์พระทางปากมารสะดุ้งเนี่ยโอ้มีโชคลาภเลยเลยเนี่ย จริง
ปางอะไรนะครับ
ๆปางมารสะดุ้ง
ปางมารสะดุ้ง
อืมปางสะดุ้งมาร
ปางสะดุ้งมารคือหล่อหล่อพระนะครับผม
อ่า
อ๋อก็
คือว่าปางปราบมารนั่นแหละ
ครับผม ปู่คมนะครับผมเชือกผูกคอนะครับเนาะ ยังไงเดี๋ยววันที่สิบสามจะตามอีกรอบนึงนะครับ อาจารย์
อ่า
อาจารย์จะปิดเครื่องหนีนะครับ อาจารย์ติดต่อไม่ได้เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าติดต่อไม่ได้นะครับ อาจารย์
ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดช่วงนี้หรอกเพราะว่าไอ้ก็สายเยอะ
สายเยอะใช่ไหมครับ
เอฟซีมาถามมันถามอะไรว่าไม่ได้ตอบตอบไม่ทันรับไม่ทัน
โอ้ครับผมให้ดูทางช่องเราก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ก็เลยว่าดูทางช่องเราเลย
ครับผม เอาวันนี้ก็มีตัวเลขฝากพ่อแม่พี่น้องคือสองห้าศูนย์กับหนึ่งห้าศูนย์ก่อนนะครับ เดี๋ยววันที่สิบสามจะตามให้นะครับเนาะ ครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ครับผมสำหรับแนวทางนะครับ
อ่า
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่คมนะครับ ผมเลขเชือกนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนี้นะครับเนาะเป็นเลข ฐานพระก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวส่วนเลขเชือกนะครับ วันที่สิบสามนะครับ เอฟ ซี ครับปู่บอกว่าเอาเลขฐานพระไปก่อนนะครับ ถูกบ่อยเหมือนกันนะครับเอาอย่างไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ปู่วันที่สิบสามนี้ก็จะ หล่อพระนะครับเนาะ ปู่ก็ให้แนวทางมาไว้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ